รอเบิ่งเขา อืมเพิ่นว่าว่ะ ตั้งท้องแล้วจ้าตั้งท้องแล้วโอ้ยพี่น้ำมาท้องเพิ่นใหญ่อยู่เด้ ขาวงามหลายลมละ มีบางส่วน ลมละ หืม อืม อันนี้บ่ใครงามปานใดว่าซั่นเพิ่นว่าเลยบ่ใครลม คนทำหน้าเพิ่นว่า <laughs> เอ้ยบ่เทื่อได้เกี่ยวก็สิ สิล่มเบิดพุ่นล่ะคันน้ำบ่มาอีกก็สิไคแหน่ น้ำของแต่รถจ้าน้ำของแต่รถ เพิ่นเอ้ย โอ้เพิ่นว่า เขาซุมนี้มันมันใหญ่ น้องท้องแก่แล้วจ้า น้องท้องแก่แล้ว
เริ่มตั้งคนแล้ว
เป็นยัง
มีเสาไป
<laughs> เอ๊ะ มันเริ่มสิสั่งคนแล้วเพิ่นว่า มันเป็นหยังมันสิยิงแขวแล้วว่าซั่น ล่มหลายแล้วแหม่ เนี่ยปูไปน้ำพุ่น มองได้มันสูงหลายมันก็ล้ม มันก็น่าจะล่มดอกละเนาะ พวกนี้ถ่วมหัวเพิ่นผลยางน้ำข้างหน้าก็ได้ ห้ามคักแต่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าอุปสรรคก็คือมันล่มนี่ล่ะ